ก่อนจะทำข้อสอบข้อนี้นะคะที่พิจารณาพฤติกรรมของ 4 คนนะคะ4บุคคลเขาถามว่าเป็นพฤติกรรมตามวิธีใดตามลำดับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ความหมายของ 4 คำนี้นะคะคำที่ 1 reduce ก็คือแปลว่าการลด ก็คือลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในรูปแบบต่างๆ เช่นที่รณรงค์ให้เอาถุงไปช้อปปิ้งเองนะถุงผ้าไปช้อปปิ้งเองก็คือลดการใช้พลาสติกเขาก็คือ reduce นะคะ ส่วนการ reuse reuse แปลว่าใช้ใหม่ use แปลว่าใช้ re คือใหม่ การนำมาใช้ใหม่ก็เช่นถุงพลาสติกเก่าๆ เก็บไว้แล้วนำมาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือขวดพลาสติก reuse เอามาใช้กดน้ำกินอีกรอบหนึ่งนะ กดน้ำดื่มอีกรอบแก้วพลาสติกก็เช่นกัน reuse ก็คือนำแก้วพลาสติกมาล้างแล้วใช้ดื่มน้ำอีกทีหนึ่งก็คือ reuse ก็คือแปลว่าใช้ใหม่คำว่า recycle ก็คือ recycle แปลว่าการนำมาแปลงรูปก่อน แล้วค่อยใช้ใหม่อีกทีนึง recycle คือการแปลงรูปวัสดุเหลือใช้ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ เช่น กล่องนมพลาสติก ที่คุณครูบอกว่าจะเก็บเอาไปทำชุดนาฏศิลป์นะคะ เอากล่องนมไปประยุกต์เป็นชุดนะคะ ชุดให้นางรำอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็คือเรียกว่าการรีไซเคิลนะคะอ้าว reduce reuse recycle อ้าวไม่ใช่สี่คำนี้นะ มีอีกไหมคะอ๋อมีอีกคำหนึ่งนะที่ไม่มีใน choice แต่ขอนำเสนอสำคัญคำว่า repair repair แปลว่าการซ่อมนะคะ การซ่อมก็ตามชื่ออยู่แล้ว เช่นรองเท้าขาดก็ติดกาวแล้วใช้ใหม่นะ กระโปรงกางเกงขาดเย็บแล้วนำมาใช้ใหม่โดยไม่ทิ้งขว้างสำหรับ 4 คำนี้ reduce นะคะลดการใช้ reuse reuse นำมาใช้ใหม่ recycle ก็คือการแปลงรูปแล้วนำไปใช้ใหม่ repair ก็คือการซ่อม 4 วิธีนี้คือวิธีที่ช่วยให้โลกของเราเนี่ยเป็นไงคะประหยัดการใช้ทรัพยากรนะลดโลกร้อนนะคะลดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะซึ่ง CO2 นะคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่ปล่อยจากกระบวนการเผาไหม้นะแล้วไปทำให้กักกันความร้อนไม่ให้คายออกนอกโลกของเราทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนาะเอามาพิจารณาพฤติกรรม 4 คนนี้ เด็กชายหนึ่งนะคะนำปิ่นโตใส่อาหารไปรับประทานเองที่โรงเรียน อันนี้ก็คือ การไม่ ใช้พลาสติกเนาะถือว่าเป็นการอะไร reduce ลดการใช้ เนาะก็ reduce reduce ก็จะมี choice ข้อ 1 กับ choice ข้อ 4 นะคะ มาดูขอไข่เด็กหญิง2นำขวดน้ำไปประดิษฐ์เป็นแจกันดอกไม้ การที่นำขวดมาใช้อีกรอบหนึ่ง อันเนี้ย จะเรียกว่าสองแบบได้นะ ก็คือจะเป็น reuse นำขวดมาใช้ใหม่ หรือจะเรียกว่าถ้ามีการดัดแปลงเนาะ ดัดแปลงเยอะๆ ก็จะเป็นรีไซเคิลได้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนนะ ว่าจะเป็นแบบรีไซเคิลหรือ reuse ขอดู choice ข้ออื่นก่อน คอควายบอกว่านางสาวสามนำเสื้อผ้าไปบริจาคก็คืออันนี้ชัวร์เลย ก็คือเอาเสื้อผ้าเก่าให้เขาไปใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้คือ reuse นะ ดังนั้นข้อที่น่าจะมีโอกาสถูกกว่าก็น่าจะเป็น choice ข้อ 4 เนาะ ถ้า choice ข้อ 4 ตรงนี้บอกรีไซเคิลมาดูว่าสอดคล้องไหมงองูบอกว่า นายสี่นำเปลือกมังคุดและเปลือกทุเรียนไปเผาแล้วอัดเป็นก้อนถ่าน อันนี้คือแปลงรูปนะคะนำวัสดุเหลือใช้นะ มาแปลงเป็นถ่านก้อน นะก้อนถ่าน ก็เรียกว่ารีไซเคิลดังนั้นข้อที่สอดคล้องที่สุดคือ choice ข้อ 4 ค่ะ